สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาวิ่งว่าวนะคะ ว่าวตัวนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าว่าวจรวดค่ะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนปลายก็จะแหลมๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของหางค่ะ นี่ก็จะยาว สี่ เมตรนะคะ ซึ่งส่วนปลายของหางนะคะ ก็จะผูกติดกันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มีความยาวอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวว่าวค่ะ แล้วพี่อ้อมก็จะส่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นู่นนะคะ พี่ติ๊กก็จะเป็นคนวิ่งค่ะ แล้วพี่อ้อมจะส่งแล้วนะคะ นี่ค่ะ ว่าวก็ขึ้นดีมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ว่าวก็จะลอยดีมากเลยค่ะ วันนี้ลมก็ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ วันนี้ ก็จะเป็นว่าวแปลกๆอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เมื่อว่าวลอยอยู่บนท้องฟ้าก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ